เจออีกแล้วครับ เกตทูอำเภอเด่นชัยครับ ลงเขา ตอนนี้เริ่มเจอหมู่บ้านคนเยอะแล้วนะ อีกระยะทาง สามสิบ กิโลฮะตรงนี้บ้าน บ่อแก้วครับอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ นะป่าเขาลำเนาไพรนี่เยอะจริงโดยเฉพาะไม้สักครับ เยอะมากไม้สักครับแต่อยู่แนวริมกรมทางหลวง ก็คือริมถนน แต่น่าก็มีชาวบ้านปลูกกันเยอะไม้สัก นะไม้สักป่าเนี่ยมันจะหมดไปแล้วฮะตอนนี้ปลูกขึ้นมาใหม่ทดแทน โอ้ค่อยโล่งใจฮะตอนนี้ลงจากเขาแล้วครับ <laughs> เด่นชัยฮะ อ่าซ้ายขวาก็ปลูกบ้านคนเยอะแล้วตอนนี้ อ่าโอเคครับ ขึ้นเนินนิดนึงครับแล้วก็โค้งไปทางด้านขวา นะโค้งไปเรื่อยๆแล้วก็ ลงเขา โอ้โห สวยงามครับ ก็สวยงามสำหรับแปลกหน้าแปลกที่ต่างถิ่น <laughs> แต่คนในพื้นที่ก็อาจจะอยู่จนเบื่อ จำเจแล้วก็ได้ นะครับแต่ก็อยู่ไปได้ครับเพราะว่าถิ่นฐานเขา อยู่แถวเนี้ยอยู่แถวในพื้นที่ ก็คงอยู่ได้ แต่ถ้าคนแปลกหน้าต่างถิ่นหรือว่านักเดินทางผ่านก็โอ้โหน่าอยู่น่าอาศัย อยู่ไปก็คงอยู่ไม่ได้แล้วครับ เพราะต่างถิ่น อ้าวบ้านคนเยอะจริงๆแล้วครับ คันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมาแล้วครับนี่โอ้โหสี่ห้าคลิป นะ เจอกันที่ยี่สิบสองอ่ะ <laughs> ข้างหน้าเขาบอกมีเกตเกิดเกตทางโค้งเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆระมัดระวังระมัดระวังด้วยครับ แสดงว่าข้างหน้านี้ตกโค้งโค้งจัดนะเขาบอกว่าเกิดบ่อยก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ นะนี่กันที่ยี่สิบสามมาแล้ว อำเภอน้ำพร้าวนะครับตรงนี้อำเภอน้ำพร้าวนะครับ ใช่ไหม โอ้บ้านน้ำพุครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับคนหวังว่าคนในพื้นที่คงไม่ดูนะครับ <laughs> บ้านน้ำพุอ่านเป็นด้านน้ำพร้าวครับขอโทษทีครับแต่ไปอำเภอด้วยครับไปกันใหญ่เลยครับ หนูน้อยเอ้ยมาวิ่งข้างถนนทำไมล่ะลูกเอ้ยอ๋อด้านขวาก็มีผู้เฒ่าอะเดินด้วย นอกจากหนูน้อยอะผู้เฒ่าเดิน ไม่รู้ไปไหนครับ ขวามือที่เห็นนะครับโอ้โหมีประตูซุ้มใหญ่เลยเป็นประตูวัดครับ ป้ายไม่บอกครับผมว่าจะบอกว่าวัดอะไร มีแต่ซุ้มประตูครับแต่ไม่บอกว่าป้ายวัดอะไร ตลาดนัดสินค้าราคาถูกก็ไม่บอกว่าตลาดชื่ออะไรครับ ก็ตอนนี้ถือว่าไม่ชันมากนะไม่ไต่ระดับขึ้นสูงมากแต่ไต่ ชันลงน่ะก็พอประมาณอยู่ครับ ก็ถือว่าลงเขาแหละเนาะ นี่มันลงเองนะปล่อยมันลงเองเนี่ยแต่เบรกเบาๆนะ แต่เบรกเล่นเองไม่ได้ ทางโค้งข้างหน้าโปรดระมัดระวังครับก็ว่างั้นนะครับ ป้าย กรมทางหลวงบอก นี่ยังลงเขาลงเขาขึ้นเขาอยู่นะฮะอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ว่า เด่นชัยยังไม่ถึง นี่ ครับก็น่าจะหมดข้างหน้าหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจครับ บอกแล้วว่าผมไม่เคยผ่านเส้นนี้ครับแต่รีวิวมากวาก หากใครดูก็ดูสภาพถนนแล้วกัน นะ ถนนรถสวนนะครับไม่ใช่สี่เลน สวนไปก็สวนมาอ่าถ้าใครอยากแซงก็ต้องแซงขาเวลาจังหวะว่างก็แซงเอา เพราะมันมีเลนเดียวซ้ายและขวาสองเลนรถสวน อ่านี่หมู่บ้านคนเยอะแล้วตรงนี้หมู่บ้านคนเยอะแต่ก็ต้องอยู่ว่ามันยังเป็นที่สูงสูงดอยดอยต่ำต่ำอยู่ ดูข้างทางแล้วเกษตรกรก็จะเป็นชาวสวนนะ สวนข้าวโพดนะฮะสวนอะไรแล้วแล้วแต่ครับไม่ใช่ทำนานี่น่าจะเห็นน้อยเพราะมันเป็นเนินอยู่ ข้างหน้าก็จะเจอสามแยกนะฮะสามแยกใหญ่นะ ก็ ก็คงที่ราบแล้วล่ะครับนะขอเป็นที่ราบแล้วอาจจะมีคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งธรรมดา อ่าก็
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวาที่ทางแยกบางค้อเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่ง
อ่าหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะตอนนี้ฮะแล้วก็เลี้ยวไปแต่เลขหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งอ่ะ หนึ่งหนึ่งศูนย์อยู่ครับเอาเป็นว่าเลี้ยวซ้ายเนี่ยไปลำปางนะฮะ ตรงไปนี่คือแพร่นะ
เลี้ยวขวาที่ทางแยกบางค้อเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่า
ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งครับนี่ฮะเด่นชัย ตรงไปเลี้ยวขวาไปตั้งเด่นชัยแล้วก็แพร่เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้ายไปลำปาง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งอีกสิบเอ็ดกิโลเมตร
อ้าวหนึ่งศูนย์หนึ่งสิบเอ็ดกิโลเมตร <laughs> ด่านเด่นชัยครับด่านตรวจครับอืม ทีนี้ก็ ทางเรียบแล้วครับแต่ไม่แน่ฮะเดี๋ยวระหว่างเด่นชัยไปกับ อ่าแพร่ อีกนิดนึงจะ มีทางขึ้นเขาลงเขาหรือเปล่า แต่ ผิวราบก็ให้ดูครับ นี่รถกันเมื่อกี้ไหม กรุงเทพมหานคร โอ้โหนี่ขยายพื้นที่เป็นผิวเอ่อถนนสี่เลนนะ เนี่ยกำลังปรับพื้นที่ขยายอยู่ ตอนนี้ก็ยังสวนอยู่ เสร็จเมื่อไหร่ก็สี่เลน แล้วปกตินั้นจะเป็นถนนรถสวนแบบนี้แน่นะ ก็ถ้าไม่มีตอนปรับพื้นที่ก็น่าจะแคบเหมือนที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ถนนรถสวนอยู่ครับส่วนด้านซ้ายก็กำลัง ลาดยางอยู่ครับ ยังไม่ถึงเด่นชัยนะครับแต่เข้าเขตเด่นชัย แซงไม่ได้ครับเดี๋ยวเป็นหลักฐานในคลิปวิดีโอเพราะ กลางถนนเป็นเส้นทึบ <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนครับ <laughs> อ่าตรงนี้แซงได้แล้วครับเป็นเส้นเปล่าแล้วครับ กำลังตัดอยู่ไหม เห็นหน้าฮะเห็นน้องกินน้ำไหมครับเห็นน้องกินน้ำไหมครับนี่ก็ตกไปใหม่ๆครับรุ้งกินน้ำ <laughs> ตอนนี้เกือบหมดแล้วครับเกือบหมดแล้วเห็นนะเห็นรุ้งกินน้ำนะ <laughs> สวย เหลืออยู่นิดหน่อยแล้วโดน หัวหายนะหางหายหัวหายเหลือลำตัวครับ รุ้งกินน้ำครับรุ้งกินน้ำจะเกิดหลังจากฝนตกหรือเริ่มตกใหม่ๆก็หลังฝนตกครับ <laughs> เกิดจากละออง จำไม่ได้ไปเรียนไปหาข้อมูลใน Google ใน YouTube ใหม่นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มเข้าตัวเมืองเด่นชัย นะครับเป็นอำเภอครับ เป็นอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดแพร่ครับ ถนนเส้นนี้ก็หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เมื่อกี้บอกศูนย์ศูนย์หนึ่งยังไม่ถึงนะครับ ผิวจราจรมีการตัดอยู่ตัด ขยายผิวจราจรพื้นถนนอยู่เป็นสี่เลนเลย ยังวิ่งสวนอยู่ดูลำบากนิดหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับนะ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับไปจังหวัดไหนอำเภอไหนเส้นทางไหนเดี๋ยวจะรีวิวมาฝาก โอเคนะครับ เดี๋ยวใจไว้ถึง อันนี้เพิ่งเทเอ่อเพิ่งลาดยางไปฝั่งนี้ฝั่งนั้นขวาแล้วก็มาวิ่งฝั่งนี้ฝั่งด้านซ้ายนั่นคือถนนเก่า เดี๋ยวก็จะปรับพื้นที่ใหม่แล้วก็อัดที่ดินอัดดินตะผิวถนน แล้วก็วิ่งได้ทั้งสองเลน ทั้งสองฝั่งฝั่งละสองเลน เส้นทางนี้คือเส้นทาง ลำปาง จากลำปางไปแพร่นะครับ เดี๋ยวไม่นานคงทำถนนเสร็จนะครับ จบคลิปก่อนนะครับเอาเป็นว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscriber นะครับตอนนี้ถึงเด่นชัยแล้วครับเด่นชัยเด่นชัยอ่ายังไม่ได้ถ่ายตัวเมืองแค่นั้นเองแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ